ที่พักเรามาถึงแล้วนะคะทุกคนมาดูกัน ก็ตรงปกอยู่นะ บ้านหลังใหญ่มากใหญ่โตเลยแหละ จ๋า ดูค่ะดู ทั้งหมดอาณาจักรของเราหมดเลยนะคะเนี่ย ดูสิ เอาหนูไม่ต้องยกมาลูกไม่ต้องยกมา
แม่หนูจะเล่น
โอเค เดี๋ยวแนะนำก่อนแนะนำบ้านก่อนเดินไป พาไปดู อ่าโต๊ะโต๊ะสนุกน้อยหน่อย
พาไปดูสระน้ำก่อนได้ไหม
ไปดูแล้วสนามดูมาแล้ว นี่ไงจ๊ะ ห้องนอนห้องนอนมีกี่ห้องนอนคะเนี่ย ดูดู ดูสกอนดูสกอนโต๊ะปิงปองค่ะเฮ้ยคนน้อยค่ะ
เอา ไม่ซอง เอาแม่ เดี๋ยวเตี้ย
นี่บันไดขึ้นไปชั้นสองค่ะห้องน้ำค่ะ มีอีกหลังนะอีกหลังก็มี นี่ ห้องครัวห้องครัวห้องครัวนะคะ มาเดินไปข้างนอก
เอาละ ฉันจะกระดาษ
เราจองห้องไว้เรียบร้อยแล้ว
จองแล้วเหรอ
จองแล้ว
ของเรา นี่ อันนี้คือ ที่นั่งนะคะชิวๆตอนเย็นทำกับข้าวอยู่ตรงนี้เลย เข้ามามีห้องคาราโอเกะด้วยค่ะเต็มที่กันค่ะตรึดตรึดตรึด นี่ไงคะ แล้วก็อ่าตู้เย็นธรรมดาแล้วก็จะมีห้องนอนตรงนี้ด้วยห้องหนึ่ง แบบนอนชิวๆนะคะห้องนี้นะ ห้องนี้ห้องนี้อ่าไม่มีพื้นที่มากห้องเล็กๆก็เอาไว้นอนนอนเท่านั้น อ่าห้องน้ำค่ะห้องน้ำทางขึ้นชั้นสอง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 
หนูมีห้องสำหรับ
อ๋อมันทะลุกันหรือเปล่าเนี่ยปิ่น
ใช่แต่หนูมีห้องสำหรับแม่ด้วย
เออห้องฝั่งนั้นแม่ไม่ได้ขึ้นไปดูเลย
หนูมีห้องสำหรับแม่ด้วย
ไม่ไม่
ไม่หนูมีห้องสำหรับแม่หนูจะพาดู แบบว่าโคตรที่จะแบบว่า พาไปที่ไม่ใช่ตรงไหนไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้แม่
อะไรจ๊ะ
ห้องนี้ค่ะตู้เสื้อผ้าเต็มเลยสำหรับแม่เลย
เหรอคะ
ใช่
โอ้ดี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 
เขาเขาเปิดแอร์ไว้ให้
เออ ห้องน้ำ มีห้องโอ้มีสามห้องเลยอ่ะขึ้นมา
อยู่อยู่นู่นมีอีกอันอันนี้ห้องหนู
เหรอ โอ้โหห้องเยอะเชียว อันนี้ห้องนี้อีก
ห้องนี้แบบว่าเตียงนุ่มมากหนูจะกระโดด
ไม่เอาห้องนี้ก็ได้ ห้องนั้นมันมืดเกินวะ
ห้องนี้แบบว่าคือเตียงนุ่มมาก
อันนี้อีกหลังนึงนะคะ ชั้นสองนะคะ นี่ไง นี่ไง ห้องนี้ห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ ห้องน้ำในตัว มีสองห้อง โอ้ เรามีทั้งหมดห้าห้องเลยเนี่ย ห้าห้องนอนอะ โอ้โห นี่ห้องใหญ่มาก ห้องใหญ่มากๆ ห้องน้ำจ้า โอเคค่ะ